สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำระบบรดน้ำอัตโนมัติให้กับต้นไม้เราในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านหลายวันทำขึ้นมาง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ได้ผลอย่างดี มันเป็นระบบเดียวกับการให้น้ำไก่นะครับ คราวนี้หลักในการหาอุปกรณ์มาทำเนี่ยก็คือผมมีขวดน้ำขวดเล็ก ฉะนั้นภาชนะที่เอามาคู่กันของผมเลยเป็นปิ่นโตได้นะครับ ถ้าท่านใช้ขวดน้ำห้าลิตรแบบหูหิ้วนะครับ ท่านก็หาพลาสติกแบบนี้มาเป็นตัวรองนะครับ แล้วก็เอาขวดห้าลิตรมาวางบน ท่านดูนะฮะ เมื่อกี้ผมใส่น้ำลงไปในขวด เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำขวดมันลอย คราวนี้ก็ใส่น้ำไว้ขวดจะได้วางอยู่ได้นะครับ คราวนี้ระดับน้ำที่เราให้ความสนใจคือระดับน้ำข้างนอก ระดับน้ำที่เราต้องการให้ขังอยู่ในนี้ ผมให้ลดต่ำลงมากว่าขอบอยู่นิดหนึ่ง หรือใครอยากจะใส่น้ำให้เต็มปากนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใส่น้ำเต็มระดับปากอันนี้ น้ำมันจะไหลลงไปเร็วเกินไปตำแหน่งที่เราต้องการคือตำแหน่งผิวน้ำตรงนี้ที่ไปสัมผัสกับขวดนะครับ ให้เราเจาะรูต่ำกว่าผิวน้ำนะครับ โดยใช้เหล็กแหลมๆเผาแล้วก็จี้เข้าไป ความสำคัญของรูเนี่ยก็คือขอบบนสุดของรูเนี่ยจะต้องเท่ากับระดับน้ำอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะครับ นี่ท่านดูนะฮะ ตำแหน่งสีม่วงคือปิ่นโตนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสีฟ้าคือระดับน้ำนะครับ คราวนี้ให้ท่านสังเกตวงกลมที่ผมวงไว้ อันนี้คือรูที่เราจะเจาะนะครับ ขอบของรูจะต้องให้อยู่ในระดับผิวน้ำ หลักการมีแค่นี้นะฮะ คราวนี้ท่านก็หาอะไรมามาร์กแต้มไว้นิดหนึ่งว่าเราต้องการผิวรูอยู่ในระดับผิวน้ำตรงนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมแต้มไว้ตรงนี้ จริงๆท่านต้องหาอะไรที่แบบมันชัดเจนกว่านี้นะครับ เนี่ยตรงนี้คือผิวบนสุดของรู เราจะต้องเจาะรูต่ำลงมาอย่างนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางรูประมาณหนึ่งเซนนะครับ เติมน้ำมาแล้วก็ปิดฝาให้แน่น อันนี้คือปิดฝาแน่นเนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะครับ ข้างบนท่านจะต้องไม่ให้อากาศมันซึมเข้าไปจากข้างบนได้เลย บังคับให้อากาศเข้าจากรูนี้อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ผมสมมุติว่าตอนนี้น้องหมาน้องแมวกำลังกินน้ำ หรือไก่กำลังกินน้ำ นี่นะครับ คราวนี้พอน้ำมันเริ่มต่ำกว่ารู เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นฟองอากาศเข้าไปนะครับ ฉะนั้นเราก็จะใช้น้ำในนี้แหละ ไปรดน้ำต้นไม้ ให้น้ำในนี้ค่อยๆหายออกไป ท่านสังเกตฟองอากาศที่มันลอยขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ น้ำในขวดจะค่อยๆไหลออกมาไหลออกมาจนเดี๋ยวมันหยุดของมันเองนะครับ นี่เห็นไหมฮะตอนนี้มันหยุดแล้วเพราะระดับน้ำมันไปปิดถึงขอบรูด้านบนนะครับทุกอย่างก็นิ่งระบบก็นิ่งหลายท่านก็จะเริ่มสงสัยว่าแล้วเราจะให้มันลดน้ำต้นไม้ยังไงนี่คือสิ่งที่เราจะต้องหามาเพิ่มเติมเป็นเชือกเส้นด้ายแบบนี้นะครับหรือใครจะฉีกเศษผ้าก็ได้นะครับแต่ท่านฉีกเศษผ้ามาเนี่ย ให้มันเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าใหญ่มันก็จะดูดน้ำออกไปเยอะนะครับ คราวนี้เราก็วางพาดไว้แบบนี้ ท่านเอาน็อตสักอันหนึ่งมาร้อยไว้ในเชือกก็ได้นะครับ ใส่ไว้จนถึงตรงนี้แล้วเราก็หย่อนไว้ในน้ำเชือกมันจะได้จมน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับน้ำจะค่อยๆซึมลงไปทั้งสองข้าง ลงไปในดินของเราที่ผมอยากให้ระดับน้ำมันต่ำลงไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้าระดับน้ำมันอยู่ผิวน้ำเนี่ยมันจะดูดเร็วมากเราให้ระดับน้ำมันต่ำอยู่หน่อยมันจะดูดขึ้นมายากหน่อยน้ำจะไม่ไหลเร็วจนเกินไปนะครับจากเชือกที่แห้งๆตอนนี้ความชื้นมาถึงนี่แล้วนะครับและเดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาตามเชือกลงไปในดินของเราเอง ใครอยากให้ไหลเร็วท่านก็เอาระดับรูให้สูงขึ้น ระดับน้ำจะได้สูงใครอยากให้ไหลช้าหน่อยก็ต่ำลงหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มไหลไปถึงนี่แล้วมัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เริ่มเปียกมาถึงนี่แล้ว ที่เมื่อกี้ผมเดินไป เอากระดาษทิชชู่ฝั่งนี้นี่น้ำเปียกขนาดนี้นะครับ เนี่ยท่านดูนะฮะ ความชื้นจะไหลลงไปต่อเนื่อง ดูดได้ดีมากๆนะครับแล้วคราวนี้พอเชือกเริ่มเปียกเนี่ยน้ำจะไหลได้ดีขึ้นนะครับแต่ทีแรกเนี่ยที่เราต้องรอช้าหน่อยเป็นเพราะว่า เชือกมันยังแห้งอยู่ระบบให้น้ำอัตโนมัติอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ได้ผลดีด้วยมันจะไม่ไหลเร็วเกินไปนะครับที่เขาทำกันเอาคัตเติ้ลบัดไปเสียบไว้แล้วก็ปล่อยให้มันไหลนั่นแป๊บเดียวหมดนะครับคราวนี้ถ้าท่านไปหลายวันท่านก็เปลี่ยนขวดเป็นขวดใหญ่หรือก็ใช้ถาดแบบโน้นถาดกว้างๆและขอบเตี้ยอย่างนี้ท่านจะต้องเจาะรูให้ดีหน่อยนะครับเช็คระดับน้ำว่าน้ำมันขังได้ขนาดไหน เราใช้ถาดที่มีขอบเตี้ยๆแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเจาะรูอยู่เกือบถึงก้นเลยนะครับท่านเห็นชัดเจนแล้วนะครับระบบง่ายๆน้ำค่อยๆไหลซึมกำลังดีนะครับคลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ